ราศีที่จะมีโชคลาภ มีลาภลอย มีโอกาส มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์พัดรับดูดวง Pad Horo tarot จะมีราศีใดกันบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับ ราศีมังกร ราศีมีน ราศีกัน ราศีสิงห์ ราศีกรกฎ และราศีธนู ติดขัดมีปัญหากันอยู่นาน ถึงเวลาที่จะมีสิ่งที่ดีเข้ามาบ้าง บางคนมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างคอยช่วยเหลือสนับสนุนทำให้ผ่านพ้นไปได้ บางคนได้เงินทองจากการค้าขายกิจการกำไรดี และบางคนได้มีโอกาสมีโชคลาภเข้ามาอีกด้วย ขอให้ทุกราศีทุกคนที่กล่าวมานั้นได้พบเจอและได้สมหวังดังคำทำนาย และราศีที่ไม่ได้กล่าวมา ขอให้หลังจากนี้ปัญหาต่างๆเบาบางทุเลาลง ใครที่มีวิกฤตอยู่ก็จะผ่านพ้นไปได้ ใครที่ดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งขึ้นไปอีก ขอให้ทุกคนมีความสุขกันนะครับ ถ้าชอบก็กดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ